สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีกุมภ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การงานสุขภาพ ความรักแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ เป็นการทำนายแบบภาพแบบกว้างๆนะ ไม่เจาะจงดวงของใครนะคะ ไม่เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษเลย เพราะฉะนั้นก็ฟังเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ ของชาวราศีกุมภ์สำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับชมคอนเทนต์นี้ได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มที่ไกด์นำทางของคุณกันก่อนนะคะ ไกด์นำทาง ชีวิตของคุณบอกว่า ราศีกุมภ์เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะทำให้ชีวิตของตัวเองมันดูง่ายขึ้น อย่าสร้างความยากลำบากใจให้กับตัวเองนะคะ อย่าทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากโดยตั้งใจ นะคะทำให้แบบชีวิตมันดูง่ายๆ อะไรก็ดูง่ายไปหมดทุกอย่างสำหรับตัวคุณนะในเดือนนี้นะคะคำแนะนำในการดำรงชีวิตบอกว่า ปล่อยพิษออกจากใจ ไม่ว่าใครจะทำอะไรให้คุณอยู่ในตอนนี้ก็ตาม ปล่อยเรื่องราวไม่ดีพลังงาน toxic ออกจากใจของคุณนะคะ ลบตัวกรองนะคะ สิ่งที่คุณอาจจะไปมองว่าคนอื่น ว่าคนนี้เขาดีหรือเปล่านะคะ ไปวิเคราะห์ว่าเขาดีหรือเขาไม่ดี คือลบตัวกรองนี้ออกไปให้มองแต่ในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ คือน่าไม่รู้ว่ากลุ่มในเดือนนี้คุณจะไปเจอใครสักคนหนึ่ง เนี่ยที่ ทำร้ายจิตใจคุณอิจฉาริษยาคุณหรือว่าอาจจะกำลังแบบเจอคนโกหกอยู่ก็ได้นะคะ แล้วมันเป็นพลังงาน toxic ในตัวของคุณ ท่านเลยบอกว่าปล่อยพิษออกจากใจ ชำระจิตใจให้มันสะอาดนะคะ แล้วก็มองในจุดที่เขาเป็นอยู่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่แบบกำลังเจอใครสักคนกำลังโกหกคุณหรืออิจฉาคุณนั่นเองนะคะ เพราะคุณคือดอกไม้ที่เบ่งบานแล้ว ดอกไม้ที่แบบว่าบานสะพรั่งแล้วนะคะ ดอกไม้ที่แบบว่ามันอยู่เหนือน้ำแล้วนะ ไม่ใช่ดอกไม้ที่อยู่ใต้น้ำนะคะ ดอกไม้ที่อยู่ใต้น้ำก็คือดอกไม้ที่แบบไม่ยอมรับ ไม่ยอมที่จะผุดขึ้นมา ไม่ยอมที่จะโผล่ขึ้นมารับแสงอะไรเลย ไม่ยอมรับที่จะฟังอะไรเลย แต่คุณมันคือดอกไม้ที่มันบานสะพรั่งแล้วไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องจิตใจสะอาดบริสุทธิ์มากกว่าคนคนนั้นที่คุณไปเจอมานะคะอ่ะโอเค นะคะ เดี๋ยวนะ ลูกสาวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ใน part ต่อไป เงินงานสุขภาพนะคะ ว่าไงคะ อ่ะฮะ
ปากฉีก
อ้าวปลาฉีกโอเคไปดูดนมค่ะดูดนมในกระติกน้ำนะคะ
แม่คะเราบอกว่าให้มัน เอากรรไกรตัด
เอาไก่ตัดละค่ะ โอ้ไปดูดนมเดี๋ยวก็หายลูกไปโอเค อ่ะต่อเลย
แม่ บอกว่าไปดู นมเดี๋ยวก็หาย
ค่ะใช่ค่ะ อ่ะขออภัยนะคะลูกสาวมาดูเรื่องของ ภาพโดยรวมของคุณกันก่อนเนาะในที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะขอ10ใบนะคะ7ถ้วยนะคะ10ดาบ ทำงานอยู่ก็คือเลี้ยงลูกไปด้วยต้องขออภัยด้วยนะคะThe Emperor นะคะ อัศวินถือดาบนะคะ2ถ้วย3ดาบ6ดาบนะคะไพ่ดาบเยอะมาก นะเนี่ยขึ้นมาอีกแล้ว1ดาบ The Sun สุดท้ายนะคะ สุดท้ายเป็นไพ่ The Moon ไปเจอพลังงาน toxic จริงๆด้วยพลังงานของคนรอบๆตัวเลยรอบๆข้างเอาแต่ปัญหามาให้กลายเป็นว่าตอนนี้คุณ อยู่ในสภาวะที่บางทีก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะบางทีก็รู้สึกว่าหน้าชื่นแต่อกตรมอะ ความเป็นดาบขึ้นมารอบๆตัวของคุณเนี่ยมันบ่งบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด สิ่งที่คุณต้องเจออุปสรรคที่คุณจะต้องแก้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะเจอปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยดีก็ได้นะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่า ต้องเข้มแข็งต้องอดทนมากกว่านี้นะคะทุกอย่างเนี่ยมันเหมือน บทพิสูจน์ของชีวิตนะบทพิสูจน์ความสามารถของคุณ มันเหมือน กับว่าต้องอึดและอดทน เจอความลำบากเยอะแค่ไหนก็ต้องอดทนนะอดทนไม่รู้ว่าทำไมกลุ่มรอบนี้คือต้องอดทนแบบ หนักกว่าเพื่อนเลยนะต้องสู้ นะคะ ต้องฝึกฝนประสบการณ์ทุกอย่างมันจะทำให้คุณนะเข้มแข็งมากขึ้นจะทำให้คุณแกร่งมากขึ้นนะคะ แม้จะต้องรู้ว่ามันหนัก รู้ว่ามันเหนื่อยแต่คุณจะต้องกล้าหาญกับมันให้มากๆยืนหยัดอยู่บนความเชื่อมั่นของตัวเองให้ได้นะคะจริงๆแล้วมัน ในเดือนนี้มันไม่มีใครที่จะมาสนับสนุนคุณอะไรได้เลยคุณต้องทำด้วยตัวเอง ลุกขึ้นมาทำด้วยตัวเองด้วย นะคะบางทีคุณก็มีแอบคิดนะแอบคิดท้อใจแอบคิดรู้สึกว่าแบบ มันเหนื่อยอ่ะมันล้ามันท้อบางคนเป็นถึงขั้นแบบว่าโรคซึมเศร้าก็มีเหมือนกันนะคะ มันเป็นพลังงานของ10ดาบขึ้นมาด้วย บ่งบอกว่าเฮ้ยมันหนักมากแล้วนะตอนเนี้ย นะคะบวกกับเป็นไพ่เดอะมูนอีกต่างหาก คือ โอ้ยอะไรมันจะแบบ อะไรมันจะซับซ้อนขนาดนั้นอะไรมันจะแบบโดนเจ็บขนาดนั้นนะคะอ่ะไม่เป็นไรคนรอบข้างนะคะอย่าทำให้ความคิดหรือการกระทำของคนรอบข้างมามีอิทธิพลในชีวิตของคุณ จงเป็นตัวของตัวเอง นะคะจงเป็นตัวของตัวเองนะ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้มีใครสักคนนะคะ ในที่นี้มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ เดินทางไกล แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือ ด้วยความที่บางทีเราวิตกกังวล นะคะ กังวลมาก บางทีจิตตกด้วยซ้ำ นะคะ มันทำให้กลายเป็นซึมเศร้าป่วยไม่สบายได้ง่าย อันนี้ให้ระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันเลยนะ การงานนะคะ บางคนก็บ่นนะ แอบบ่นว่า ในเรื่องของชีวิตคู่ก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจ ก็มีเหมือนกันเนาะ บริวารก็มีปัญหา บางคนอาจจะแอบคิดอยู่บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องของการงานของคุณในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นข้าราชการพนักงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะคะ งานของคุณในเดือนนี้สิ่งแรกเลยก็คือบางท่านมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการทำงานได้เริ่มโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะ แต่คุณจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลยนะกับโปรเจกต์รอบนี้ เพราะว่ามันไม่มีคนมาช่วย support คุณเลย คุณคาดหวังกับใครไม่ได้ เอาปัญหามาให้ด้วยซ้ำนะคะ ในเรื่องของการทำงานอะคนคนนี้นะสิ่งแรกเลยเป็นผู้หญิงอายุประมาณ 45 แต่ไม่เกิน 50 เขาจะเอาปัญหาความเครียดมาให้กับคุณ ให้คุณต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยซ้ำนะคะ ประคองในเรื่องของการงานตัวเองให้ได้แล้วกันนะคะ ในเดือนนี้ คุณจะผ่านพ้นไปได้ใช่ไหม ผ่านไปได้ด้วยตัวของคุณเอง บางทีคุณทำงานเป็นกลุ่มไม่ได้นะ คุณต้องทำงานแบบ คนเดียว เป็นกลุ่มเป็นทีม รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย work ในเดือนนี้นะคะ มีใครมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายบ้างหรือเปล่านะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานมีไหมนะคะ ขอดูซิ มีนะคะ มันมีความจำเป็นที่ต้องไป ทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะไปก็มีนะบางท่าน คือมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าบางทีเนื้องานที่นี่มันดีไหมดี แต่ว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะแย่ก็ได้เลยทำให้คุณตัดสินใจว่าไม่อยากอยู่ละ ตัดสินใจคือไปดีกว่า ไปหาที่ใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะ ถูกกดดันมาเยอะแล้วอ่ะ รู้สึกว่าแบบไม่อยากอยู่ละ บางคนอยู่มานานเหมือนกันนะ นะคะ อันนี้คือเรื่องของงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินกันบ้างนะคะ การเงินนะคะเป็นยังไงบ้าง รายได้เนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่ามันเข้ายากมากๆ แล้วก็ออกยากออกดีมากด้วย มันเข้ายากแต่ออกดีมากก็คือ บางทีสมมติว่าเรามีรายได้ 10,000 ต่อเดือน แต่ว่ารายจ่ายของคุณอ่ะมัน10,000กว่าบาท 17,000 18,000 เนี่ยมันติดลบเลยก็มีบางทีนะ บางท่านก็คือแบบ ชักหน้าไม่ถึงหลังก็มีนะ แบบบางทีแบบหมุนเงินเป็นระวิงเลยก็มี นะคะ รายได้การเงิน เดี๋ยวนะ การเงินของบางท่านเนี่ย ช่วงนี้เงินจะเข้าน้อยเหมือนที่หน้าบอก แล้วก็รายจ่ายมันติดลบ นะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองจะหมุนเงินทันไหมนี่น่าบอกคำเดียวเลยว่ามันหมุนไม่ทัน เพราะชัดเจนมากอยู่แล้วว่ายังไงมันก็ติดลบในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณคิดอีกในแนวหนึ่งก็คือ บางท่านอะพยายามหาทางออกด้วยวิธีการ ขอความช่วยเหลือ นะคะจากท่านอื่นๆ จากคนอื่นๆ จากคนใกล้ตัว จากคนรอบข้าง มีวี่แววว่าเขาจะช่วยไหม นี่น่ารู้สึกว่าเขาช่วยแต่อาจจะไม่ได้ช่วยคุณเยอะ แค่แบบพอช่วยคุณได้ในบางเดือนเท่านั้นนะคะ ในบางครั้งเท่านั้นนะคะ มีคนเอาปัญหาเรื่องของการเงินมาให้หรือเปล่า มีไหม มีใครเอาปัญหาเรื่องของการเงินมาให้ไหมนะคะ ในเดือนนี้ไม่มีคนเอาปัญหาเรื่องของการเงินมาให้หรอก แต่ว่ามันเป็นที่ตัวเรามากกว่า หนึ่ง บางทีเราอาจจะบริหารการเงินไม่ทันด้วยนะคะ เท่านั้นเอง ค่าใช้จ่ายหรือค่าฟิกอะไรพวกนี้นี่น่าจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่า คือมันมีค่าใช้จ่ายที่เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่า ค่าใช้จ่ายที่เราฟิกเนี่ย โอเค ยังไงเดือนนี้ฉันก็รู้ว่าแบบ มันเป็นอีหลอบเดิม อีหลอบเดิมก็คือมันไม่พอ แค่นั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็บริหารการเงินของตัวเองให้ดีๆนะคะ คือควบคุมการเงินของตัวเองนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนเนาะ มาดูเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพนะคะ ขอดูสุขภาพของคุณ มันเครียดจนแบบจะเป็นโรคซึมเศร้า บางคนเป็นแล้วด้วยซ้ำ เป็นมานานแล้วด้วยโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็เกี่ยวเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ ระบบหัวใจ แล้วก็มีอาการปวดแขนขากระดูกเส้นเอ็นอะไรพวกนี้ค่ะ เครียดมากปวดหัวมาก สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของโรคกระเพาะลำไส้ริดสีดวงด้วยนะคะ เส้นผมร่วงเยอะในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะความเครียดนะคะ แล้วก็บางคนทำศัลยกรรมที่คางนะคะ เจ็บคาง แล้วก็มีการหูอื้อหูดับหูแว่วนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ หัวเข่า นะคะ เจ็บหัวเข่า ใครที่ป่วยอยู่ในตอนนี้ยังไม่หายนะ ต่อไปเป็นสุขภาพของคนรักของคุณนะคะ คนรักของคุณเป็นยังไงบ้าง สุขภาพของเขา สุขภาพของเขาเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ดูเขาดูเหนื่อยเหมือนมีปัญหาที่ต้องแก้ไข ผ่านอุปสรรคไปได้อยู่นะ เขามีปัญหาอยู่ก็จริง แต่เขาผ่านปัญหาไปได้อยู่นะคะ อย่าใจร้อนเท่านั้นเอง สุขภาพทั่วๆไปให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ เบาหวานความดันโรคไตมดลูกอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ อาการร้อนใน นะคะ สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อดูมี มีปัญหามากกว่าคุณแม่ คุณพ่อนะ เช่นระบบหัวใจของแกมีปัญหาในช่วงนี้นะคะ จะมีอาการดีขึ้นไหมคุณพ่อนะ คุณพ่อยังไม่ดีขึ้นนะคะ จะอาการทรงตัว นะคะ ระบบหัวใจ ส่วนคุณแม่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก แต่แกก็แข็งแรงนะ อดทนมากๆเลยนะคะ สุขภาพของแกนะคะ ในช่วงนี้ เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยมากด้วยนะคะ แค่เหนื่อยเฉยๆ แต่ว่าก็ยังแบบ บางทีก็เป็นผู้ร้ายปากแข็งนะ เหนื่อยมาก แต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนแบบไม่พูดไม่บอกเราประมาณเนี้ย ระวังว่ามันจะมีอาการบางอย่างที่ไม่ยอมบอกลูกหลานนี่แหละ แล้วอยู่ๆก็จะแบบอาการแบบทรุดลง ซึ่งทีแรกมองว่าพ่อน่าเป็นห่วงกว่า ตอนนี้มองว่าแม่จะน่าเป็นห่วงกว่ามาก นะคะ อ่ะ มาดูเรื่องของลูกนะคะ ลูกคนโตนะคะ พึ่งพาอาศัยได้ หน้าที่การงานดีนะคะ สุขภาพของเขาลิ้นเป็นแผลร้อนในนะคะ เจ็บคอหรือว่าไทรอยด์นะคะ ส้นเท้าฝ่าเท้านิ้วเท้านะคะ ฝ่ามือนิ้วมือ ส่วนลูกคนที่2ของคุณนะคะ ช่วงนี้เขามีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลอยู่ตลอดเวลา หรือมีเกณฑ์เดินทางตลอดเลยนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ สุขภาพของเขานะคะ กระดูกสันหลังมีปัญหานะคะ ฝ่าเท้า นิ้วเท้า หัวเข่า และขา แล้วก็บริเวณไหล่ทั้งสองข้างนะคะ อันนี้คือสุขภาพของคนในบ้านนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ ความรักกันบ้าง ความรักก็จะแบ่งเป็นคนโสดก่อนนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจไหม สิ่งแรกเลยมองว่าช่วงนี้โสดเนี่ยน่าจะโสดต่อไปอยู่นะ พอรู้สึกว่าโสดแล้วสวย โสดแล้วรวยเนี่ยเอาแบบนี้ดีกว่านะคะ ไม่อยากมองใคร ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาจีบ มาขายขนมจีบคุณเยอะแค่ไหน คุณก็จะแบบหันหลังให้กับความรัก เพราะคนที่เข้ามาหาคุณหนึ่ง เขาจะเป็นคนที่เจ้าชู้ เป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้คุณยิ่ง มั่นใจมากไปกว่าเดิมว่ายังไงฉันก็ไม่เอาใครตอนนี้ ฉันรู้สึกว่า ฉันไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการทำมาหากินของฉันจะดีกว่านะคะ ยังโสดต่อไปนะคะ คนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ สถานะไม่ชัดเจน ยังมีกำแพงในเรื่องของความรัก ยังมีกำแพงในเรื่องของการคุยกันอยู่ นะคะ เขาอะ คนที่คุณคุยด้วย หนึ่งนี่น่ามองว่าเขาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมากเลยนะ แต่ถ้าถามว่าเขาอะ รักคุณไหมนี่น่ามองว่าเขาก็รักคุณ เขารักคุณนะคะ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะแบบชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ก็เหมือนกับว่ายังคุยกันไปแบบนี้เรื่อยๆในความสัมพันธ์ จะไปได้แบบระยะยาวใช่ไหม หรือจะเป็นยังไง มันจะมีจังหวะที่แบบว่านิ่งๆเงียบๆหายๆอันนี้ให้ระวัง ถ้านิ่งเกินไปเงียบนานจนเกินไปอยู่ๆนะ มองว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือแบบอยู่ๆลุกขึ้นมาแบบว่าจบความสัมพันธ์ไปได้เลยอะไรประมาณเนี้ย อีกฝ่ายก็อะอะไรวะยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยแบบอยู่ๆก็มาแบบ ขอเลิกความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ย มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่ไม่ไหวในความสัมพันธ์อะรอไม่ไหวละ จะเอายังไงไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลายเป็นว่าพอต่างนิ่ง นั้นจะมีคนใดคนหนึ่งนิ่ง นิ่งไปนิ่งมาก็คือแบบหายไปเลยอะไรประมาณเนี้ย ในความสัมพันธ์อันนี้ให้ระวังด้วยนะคะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งคือเขาไม่ยอมที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ไง มันเลยทำให้ คุณ หรือเขา จะหายไปสักระยะแล้วก็กลายเป็นว่าเลิกไปเลยนะคะ ให้ระวังด้วย ถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนี้ก็คืออย่านิ่งอย่าเงียบนะคะ พยายามชวนคุยอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบชอบเขาอะไรประมาณนี้ อ่ะฝนตกมาดูกันต่อที่คนมีคู่นะคะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง คุณน่ะดูโอเคนะ คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆ ก็คือแบบ คือเหมือนนีน่ามองว่าคุณจะเป็นคนที่ พยายามเติมเต็มเรื่องของความรัก เติมเต็มไม่ให้มันขาดนะคะ ส่วนเขาเอง มองว่าโฟกัสเรื่องของเงินและก็งานอยู่บ่อยๆนะช่วงนี้นะ ก็คืออ่ะเป็นยังไงบ้าง ก็ดูมีความสุขทั้งคู่แหละนะคะ เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการชวนกันนะคะ ชวนครอบครัวทั้งครอบครัวเลยนะ ไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวที่แบบ เป็นเหมือนที่ตากอากาศพักผ่อนหย่อนใจประมาณนี้ค่ะ ตามทะเลแม่น้ำลำธารนะคะ บนภูเขาสถานที่สวยๆนะคะ มีการได้พูดคุยกันนะคะ ถ้ามองปัญหาว่ามีปัญหาแบบทะเลาะกันแบบรุนแรงไหมไม่มีนะคะ ไม่มี ถึงแม้ว่าจะมีสุดท้ายก็เคลียร์กันได้นั่นเองนะ โอเคจบไปแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีล5ให้ครบนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณ แล้วก็ สุจริตในหน้าที่ของตนนะคะ มีสติแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะคะ สวัสดีค่ะ